มันสามารถหายตัวได้นี่ไปเลยโอ้โห อร่อยเลย โอ้ยโคตรน่ากลัวทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเราเป็น impostor oh my god เข้ามาปุ๊บได้เป็น impostor ปั๊บเลยโอ้โห เขาคงรู้ใจเราแหละ ว่าเราต้องเป็น impostor ใช่ไหมโอเคเฮ้ยใช้ปุ๊บเอ้ยเอ้ยเอ้ยแน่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 หลงทางหรือเปล่านายหลงทางหรือเปล่า โอเคครับตอนนี้ cooldown อยู่ดูเหมือนต้องใช้แค่ Space Bar นะครับผม แต่ว่าเล่นในโทรศัพท์มือถือเราไม่แน่ใจว่าต้องกดปุ่มอะไรนะครับข้างล่างเห็นไหมอันนี้คือ cooldown แล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า มันหาย CREWMATE หายได้นะครับในเกมนี้คือแบบว่ามันก็จะมี cooldown เหมือนเรานะ คือพอ cooldown เต็มปุ๊บมันสามารถหายตัวได้นี่ไปเลยโอ้โห อร่อยเลย โอ้ยโคตรน่ากลัวทุกคน นี่ดูสิถ้าเราเป็น crewmate เนี่ยเราจะหลอนขนาดไหน ห้องไฟฟ้านะครับห้องไฟฟ้า อ๋อ sabotage ได้ มันมีแค่2ที่นะครับที่ sabotage นะครับปิดไฟกับปิด ออกซิเจนอ๋อตอนนี้มีใครหายเอ้ยไม่ใช่สิมีใครซ่อนอยู่หรือเปล่านะเอ้ยได้ยินเสียงไอ้ประตูอะ <laughs> แล้วพวกเรานี่ก็แบบเสียงดังมากเลย อย่างนี้เลย จะเสียงดังได้ไหมเดินไปแบบเงียบๆไม่ได้เลยนั่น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  หลอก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 เออเนี่ยเรามาทางนี้ดีกว่าเออเออเอออันนั้นนั่นนั่นแน่ แม้จะมาสับขาหลอกกันเลยฝันไปเถอะ มันรู้จักไปทีมซะแล้วนาย มานี่สิเพื่อนมีอะไรจะบอกอ่ะ เพื่อนมานี่ก่อนดิอย่าเพิ่งรีบไป <laughs> คือสงสารนะตอนนี้คนหล่อแล้วอะ <laughs> เอาแล้วครับแต่เราก็ต้องระวังนะเพราะว่ามันมี cooldown ของมันอยู่ปิดไฟจ้าปิดไฟไอ้จ้า เอาดิครับทีนี้ก็มาแก้สิ ไหนมันไปไหนแล้ว ไม่ได้เกินดิเพื่อนเอา warp เห็นไหมทุกคนมัน warp ได้นะพอ warp ปุ๊บเราจะมองไม่เห็นไอ้ช่วงเวลา warp เนี่ยมันมีประมาณ5 วินาทีได้มั้ง5 ถึง 6เดานะ ประมาณ10 วิอ่ะ มันยังไม่เห็นเลยเนี่ย ไปไหนแล้ววะ โอเคมีคนเปิดไฟตรงนี้นะฮะ เปิดไฟเหรอครับ เปิดไฟเหรอครับ ไปหมดแล้วเหรอ <laughs> มาไม่ทัน <laughs> มานี่ก่อนนาย พวกนายกลับมาก่อนดิโอ้สองตัวเลยมานี่มานี่มานี่ อร่อยจ้าเฮ้ยทำงานเร็วว่ะทุกคนจะหมดแล้วอะ อย่าเพิ่งไปดี ไหนอะอ๋อไปทางซ้ายไปทางซ้าย <laughs> พวกนายอะไม่ได้ไปไกลหรอก มาครับ cooldown เสร็จแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วนู่นนู่นนู่นวิ่งอยู่วิ่งอยู่ มีใครอยู่หรือเปล่าในห้องนี้ น่าจะมีสัก2ตัวนะ impostor เดี๋ยวน่าจะสนุกดี มา ไปไหนแล้ว เอ้า โถ่เอ้ยทำงานเสร็จแล้วอ่ะทุกคน เราคิวไม่ทัน สรุปว่าเป็นห้องที่ impostor เสียเปรียบนะครับผมวิ่งไม่ทันอ่ะดูสิ โอเค5คนเหรอเวลา task เนี่ยมันจะเร็วครับมันต้องมี impostor สัก2คนอ่ะ มันถึงจะโอเค โอเคนะครับนี่คือห้องที่เราจะรอนี่กด V ปุ๊บมันก็จะออกมาเป็น 3D นะครับผมเป็นแมวเหมียว ไม่ใช่เป็นคนนะเป็นแมวเหมียวน่ารักนะครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการ warp นะฮะข้างล่างเห็นไหมมันจะมีการ cooldown ขึ้นมาเฮ้ย มีโลกเราด้วยนะครับตรงนั้นเห็นไหม ก็ถือว่ามีการอัปเดตใหม่ตั้งแต่เป็นเวอร์ชันแรกนะครับผมเวอร์ชันแรกที่เป็น เล่นคนเดียวอ่ะ โอเคดูสิประเทศเรามันไม่หมุนนะอยากให้มันหมุน มานี่เลย เห็นไหม คือเราจะเห็นหัวตัวเองใช่ไหมแต่ว่า impostor เนี่ยมันจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะ มันจะแบบเนี่ย ประมาณ10วิโอเคมันก็จะกลับมาอย่างนี้เวลาโดนจับได้เราก็รีบ warp เลยจ้ามาครับนับถอยหลัง5 4 3 2 1 warp มา จะได้เป็นไหมอ่ะ อ๋อเป็น crewmate โอเค กด E เข้าไปก็จะเห็น task โอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9อยู่ไหนจ้าทุรัก เอาละครับเราต้องระวัง impostor บ้าเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว <laughs> อย่าเพิ่ง วิ่งก่อนวิ่งก่อนมาไม่ทันหรอก รู้สึกว่า impostor มันจะช้ามาก มันไม่เหมือนแต่ว่ามันก็ตั้งค่าได้อยู่นะ มาอยู่กับเพื่อนดีกว่า <laughs> หลอนหลอน ข้างล่างมี มันหายากทุกคนเพราะว่ามันแบบจุดมันเล็กๆอ่ะ ตรงนี้ไม่มี โอ้เราต้องอ้อมไปครับ เฮ้ยทำงานเสร็จแล้วทุกคนคิดดูสิแป๊บเดียวอ่ะจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับเสร็จแล้ว ตรงห้องนี้นะครับ ตรงนี้ไหม ตรงนี้ตรงนี้ ต่อไปเหรอ จะเพิ่งมาเด้อถ้าจะมาก็ทำเสียงด้วย โอ้ย โอเค โอ้นี่ไงนี่ไงเพื่อนเรา impostor คราวนี้จะเป็นสีขาวนะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จไวมากสงสาร impostor เฮ้ยมันจะมาทางนี้ไหมอะ ห้องนี้ห้องนี้โอ้โห ทุกคนอยู่ห้องนี้หมดเฮ้ยโอ้ my god เฮ้ยมันโดนกินแล้วอะเฮ้ยไม่นะไม่ไม่ โอ้ย warp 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 ได้ไหมอะ เอ้ยเรียบร้อย แหกปากไป ไม่เจอแล้ว หาไม่เจอครับหาไม่เจอ เรียบร้อยจ้าโอเค เป็น task สุดท้าย ไหนอะอยู่ตรงไหนอะ นี่เหรอ ทำไมมันมองไม่เห็นนะ เสร็จแล้ว เสร็จยังอะ เฮ้ย เรียบร้อย level up แล้วครับผม สรุปว่าโดน kill ไป1คน ชวบ อารมณ์เหมือนเล่นแบบ Dead by Daylight ละซึ่งเกมนี้นะครับเราสามารถสร้างห้องของเราได้นะครับผมเราก็ตั้งค่าเหมือนใน Among Us ปกติอะ โอเค มาละโอเค crewmate เฮ้ยได้ยินเสียง ใกล้ๆนี่เอง <laughs> Impostor อยู่แถวนี้นะจ๊ะ เปิดประตูแวบ มีไหมมีไหมอ่ะ คือมันดูไม่ทันอ่ะ ห้องนี้อ่ะไม่ใช่ไม่อ๋ออยู่ข้างหน้า ออกไปจ้าออกไปน้องแมวเมียวระวังเด้อ impostor น่ากลัวมาก ตรงนี้ปะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อฝั่งนู้น อ้าวเรียบร้อย กดปุ๊บโอ้โหอัปโหลด โอ้โห เร็วเร็วสิ ได้อยู่ได้อยู่ เร็วเร็ว เฮ้ยได้ยินเสียงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันอยู่ไหนอะ โอเค มันหาไม่เจอครับ ห้องนี้ไหม เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันมามันมา แอบก่อนแอบก่อนเฮ้ยเฮ้ยอย่าโอ้โห ชัดชัดเลย ชัดเลยครับชัดเลย ว้าหนีง่ายมากอะ ถือว่าเป็นการเสียเปรียบของ impostor นะครับเนี่ยทำงานเสร็จแล้ว นั่นน่ะ ทักอยู่ข้างหลังสุดเลย มันต้องมี2คนหรือ3คนนะครับถึงจะโอเคไม่นั้นอ่ะ crewmate มันทำงานเร็ว แป๊บเดียวอะกดปุ๊บปั๊บปั๊บเสร็จแล้ว impostor ยังไม่เดินไม่ทันเลย <laughs> เสร็จแล้ว อิว เลเวลต่อไป ทำไมไม่เป็นน่ะ มาทุกคนจะหมดแล้วจะหมดแล้ว <laughs> เปิดมาปุ๊บจะหมดแล้ว <laughs> สรุปว่าเรายังไม่เจอ impostor สักนิดหนึ่งนะ กดตรงนี้ปุ๊บ sabotage เหรอ เฮ้ย มันกดแล้วมันกดแล้ว เสียงมันมาทุกคนมันมาแล้วอะ เดี๋ยว คือมายังไง สีแดงอันนี้ โอ้ ชนะใสๆ เอาละครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกับ Impostor สัก3ตัวแล้วกันนะน่าจะสนุกดีอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะจ้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ